น้องอุ๋งอิ๋งกล้าพูดคำนี้ออกมาได้อย่างไรนะครับ คำอะไรทำไมถึงบอกกล้าพูดคำนี้เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวสาวสาว ไม่หัวเราะ <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงสองปีเศษแล้วเนาะ อย่างที่รู้แหละ แล้วก็น้องพูดในหลายๆคำที่เราได้ยินแล้วก็คำพูดที่น้องพูดมันจะเป็นคำพูดที่ เชื่อถือได้ เชื่อถือได้นะ หลายคนหลายครั้ง ได้ฟังคำพูดก็ไม่คิดคาดคิดว่าจะเป็นคำพูดของ น้องหญิงซึ่งอายุตอนที่พูดครั้งนั้นเพียงสิบหกปีนะ หลายคำพูด บอสโจถึงกับอึ้ง ขอยกตัวอย่างคำพูดที่บอสโจประทับใจแล้วก็ตราตรึงแล้วก็ดันน้องสุดฤทธิ์ นั่นคือน้องพูดเปิดใจ ว่า มาอยู่ในวงเนี่ยไม่ได้หวังจะตัวเองรวยอะไรก็อยากจะ มาเพื่อที่จะ มาช่วยเหลือวงหมายถึงช่วยเหลือให้ให้ให้คนในวงดังปังไปด้วยกันนะไม่ได้ทำคนเดียว แล้วก็ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่จะไม่ทิ้งวงจะไม่ทิ้งพ่อโจ เป็นคำพูดของคนที่อายุเพียงสิบหกสมัยนั้นเนาะ แต่มันกินใจผู้บริหารนะพร้อมปั้นสุดฤทธิ์ เนี่ยไม่คาดคิดคำพูดแบบนี้จะเกิดจากปากลูกสาวนะแต่คำพูดที่ลุงพูดไว้ตั้งแต่ต้นมันเป็นคำพูดเด็ดกว่านั้นเป็นคำสัญญาที่น้องอุ๋งอิ๋งพูด ตอนเข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆประมาณสักวันที่สองหรือวันที่สามเนี่ย พูดประโยคนี้ออกมามันเป็นอะไรที่กินใจเดี๋ยวมี คลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะ กินใจแล้วก็มันเป็นจริงนะปัจจุบันด้วยนะมันเป็นจริงแล้วก็ สิ่งที่น้องพูดกับสิ่งที่น้องทำเป็นไปในทางเดียวกัน ก็แปลกดีนะ กล้าพูดคำนี้ได้ไงตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองอยาก ปังจะดังจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ แต่ กล้าพูดแสดงว่า น้องต้องมีอะไรพิเศษหรือแตกต่างจากคนอื่นมากพอสมควร มากพอสมควรลุงถึงได้เอาคำพูดเหล่านี้มาเล่าให้พวกเราฟังดีกว่ามัน ฟังแล้วมันใช่เลยมันอินเลย และเดี๋ยวมีคลิปสนุกๆช่วงท้ายให้ดูด้วยนะจะไม่ไม่ไปเติมแต่งอะไร ก็อยากให้พวกเรามีความสุขตามลุงไป <laughs> คำพูด หลายๆคน หลายๆครั้งก็พูดก็เจ็บใจพูดแล้วมันไม่ได้ประโยชน์แต่น้องอิงพูดไม่เจ็บใจแล้วพูดแล้วได้ประโยชน์นะ คำพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ก่อนไปก็เป็นห่วงสายตาพวกเราเนี่ยใช้แว่นตาทั่วไปเนี่ยทำให้สายตาแสบปวดซื้อตามท้องตลาดนัด ราคาหลักสิบนะแต่คุณภาพมันทำให้ตาเราเสื่อมแสบตาน้ำตาไหลดูนานๆยิ่งสว่างยิ่งแสบออกแดดไม่ได้เลย เกิดจากใช้แว่นสายตาที่คุณภาพต่ำและราคาประหยัดราคาถูกมากนะมันทำให้เรา สายตาเราเสียไว ก็ลุง แนะนำให้ใช้แว่นตาที่มีตัวการกรองแสงสีฟ้าแบบนี้เห็นไหม มันจะช่วยลด แสงสีฟ้าที่เข้าตาเราดูโทรศัพท์นานๆดูทีวีนานๆนี่แหละ ต้องใช้แว่นแบบนี้เป็นเลนส์กระจกแท้ กรอบโลหะแท้ขาเป็นสปริงแบบนี้นะครับ ใส่กระชับแบบเนี้ย ตัวกรองแสงสีฟ้าของทั่วไปไม่มีนะ มันใสแจ๋วแบบนี้เลยมันไม่มี นะ ขาก็แข็ง ไปซื้อตามเขาเรียก ไปซื้อตาม ออนไลน์ก็ได้ไม่ตรงปกนะอันนี้ตรงปกของแท้นะครับลุงใช้มาสี่ปีแล้ว ใครต้องการสนับสนุนลุงได้ที่นี่สนับสนุนลุงได้ที่นี่นะ หนึ่งเก้าเก้า ส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าบวกส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าบวกส่งสี่เก้านี่นะครับ น้องใช้คำพูดนี้ตอนที่มาอยู่ในวงวันที่สอง อ่าช่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปสัมภาษณ์ แม่หน่อยว่าวันเนี้ยได้ทิปเท่าไหร่แม่หน่อยบอกว่าได้ เจ็ดพัน กว่ารวมสองวันได้หมื่นกว่าหมื่นกว่าบาทนะ แล้วก็ให้น้องอิงพูดกับ เอฟ ซี น้องพูดว่าหนูสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดจะไม่ทำให้พี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เสียใจ โอ้โหเป็นคำที่กินใจมากนะครับ น้องพูด ในวันที่น้องมาอยู่ในวงได้สองเพียงสองวันนะ เป็นคำพูดที่กินใจเดี๋ยวฟังยาวๆดีกว่า ดูคลิปครับ
อุ่น เป็นจำนวนกี่บาท นะครับมือนี้คุณแม่ก็มาดูแลน้องพร้อมเอา นับเมืองว่ากำลังใจมือนี้มือแรก นะครับเอาแม่ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็
สวัสดีค่ะ
ครับ
แม่น้องอุ๋งอิ๋งกะขอขอบคุณเอฟ
แล้วก็นับว่าจักบาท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 
ซีแฟนคลับ มื้อนี้มาลัยน้องอุ๋งอิ๋ง ได้รวมทั้งเบิดกะ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบบาทค่ะ
อ่า
ค่ะ กะน้องอุ๋งอิ๋งกะขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เมตตาน้องอุ๋งอิ๋ง ให้น้องอุ๋งอิ๋งได้มายืนอยู่ณจุดนี้ ก็ฝากกดติดตามฝากติดตามน้อง ต่อต่อไปเด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
คนมาเบิ่งก็หลายได้อไอ้เพิ่นย่างไปถามว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิขึ้นยามใด
แม่ หนูนับแล้ว
เออเออ
ให้บ่
อืม
บ่ให้เพิ่นเด้
อย่ามันอยู่ในไลฟ์สดอยู่แล้วก็ให้อ้าย อ่ะคุยไหม
น้องอุ๋งอิ๋งคุยกับ
แฟนคลับก่อนคุยกับแฟนคลับก่อน
แฟนคลับหน่อย
ขอบคุณหลายๆจ้าที่สนับสนุนหนู หนูปลื้มใจแรงมื้อแรกก็หนูก็ได้พวงมาลัยหลายแล้วหนูบ่เคยได้จั่งซี้จักเทื่อ หนูขอบคุณหลายๆจ้าที่เมตตาเด็กน้อยคนหนึ่งหนูสัญญาว่าหนูสิเฮ็ดให้มันดีที่สุดสิบ่เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่
อืม
เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเสียใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถูกบ่
มีหยังสิฝากอีกบ่
มีหยังสิฝากอีกบ่
ฝาก และอีกอย่างขอฝากให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี พี่ๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนติดตามผลงานเพลงของพี่สุ
ค่ะ
สายใยอะค่ะ
ค่ะ
กอดเขาอุ่นบ่และก็เพลง cover จะปล่อยพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะกอดเขาคุยบ่
เพลง cover
วันที่ ปล่อยวันที่
วันที่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดค่ะพรุ่งนี้
เก้าโมง
ตั้งเก้าโมงค่ะเก้าโมงเช้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ถูกบ่ ถูกบ่
ตั้งเก็บของอยู่ อาจจะยุ่งยากแหน่จักหน่อยอ่ะมื้ออื่นพ้อกัน เออหนูก็จำบ่ได้
อยู่ไสอ้ายอยู่ไสถามอ้ายนะ
อยู่ตรงข้ามโรงไฟฟ้าบางปะกง
ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อใครอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ข้ามโรงไฟฟ้าบางปะกงมืออื่นสอดแจ้งนะครับ มีไลฟ์สดพร้อม ไลฟ์สดสองร้อยบาทสี่วันครับ เริ่มจากมื้ออื่นเป็นต้นไป
ใจมากนะแล้วก็เป็นอะไรที่บ้านๆน่ารักจริงๆใครเห็นด้วยกับลุงก็คอมเมนต์มา <laughs> เอามาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่เนาะอยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย